เอาไม่
ฮัลโหล
ฮะ
ใครคืออีหมวย
หมวยน่ะหมวยยังไม่ไปคือ
กูนี่แหละมึงพูดมาดิ
อ่ะงั้นอีถั่วปิดปิดไมค์อีถั่วไม่ปิดไมค์กูให้กูจะแบนไมค์มึงอีดอก
อ้าวถั่วปิดไมค์เอาโอโอเคโอเคอ่าอ่าอ่าปิดปิด
อ่ะอี อ่ะ
User was moved to your channel. User was moved to your channel.
ฟังนะ เอ่อคือหมวยต้องการอะไรคือกูอยากรู้
เออ
แล้วมึงมาโพสต์รูปกูคืออะไร
คือ เอ้า แล้วมึงต้องการอะไรแล้วทำไมมึงต้องไปทำ
ต้องการที่อะไรมึงเอารูปกูไปโพสต์นี่คือต้องการอะไรมึงเอารูปกูไปบอกว่าแฉหนังหน้ากูเดี๋ยวกูรู้จักกับมึงไหมอีหมวยมึงคือใคร
มึง
User disconnected from your channel.
คือกูเอาลิงก์ปะ
ลิงหีแม่มึงดีดอกแล้วมึงก็มาทำอะไรรูปนู้นรูปนี้นั่นหน้าหรืออะไรนี่คือมึงเสือกกับกูใช่ไหมอ่ะมึงอยากมีเรื่องกับกูไงก็นี่ไงมึงได้มีแล้วนี่ไงอ่า
ก็ทำไม อ้าวแล้วเพื่อนมึงแล้วเพื่อนมึงเอารูปกูไปโพสต์
เพื่อนมึงเพื่อนกูแล้วทำไมเป็นกูทำไมเป็นกู
เอ้าก็มึงก็มึงด่า
มึงก็บอกอย่าเป็นเพื่อนกูไม่ใช่เหรอ แล้วกูด่าใครกูด่าอีพิมพ์ไม่ใช่เหรอกูด่าอีพิมพ์ไม่ใช่เหรอแล้วมึงเสือกอะไรล่ะอีดอกมึงเสือกเนาะ
แล้วมึงก็เอา
อืม
เออกูเสือก
ก็ขอโทษมาดิอีดอกประเด็นตรงนั้นน่ะก็ขอโทษมาสิ
แล้วมึงก็เสือกปะล่ะมันไม่ใช่เรื่องของมึงเลยนะ
มึงก็ขอโทษมามันล่ะมึงก็ขอโทษมาสิอีเรื่องที่มึงเอารูปมา
เออ เออกูโทษ
โทษที่อะไรอีดอก มึงก็บอกมาสิที่มึงขอโทษมึงก็บอกขอโทษมาสิอีสัตว์ที่มึงเอารูปกูมาโพสต์อ่ะเออ
เออแล้วมึงจะขอโทษกูไหมที่มึงเอารูปกูไปทำ
กูก็ไปลบ แล้วมึงจะขอโทษกูปะล่ะ
เออ
อ่ะมึงพูดก่อนอีดอก
เออกูขอโทษจบไหม
เอองั้นกูก็ขอโทษได้จบอีดอกกูลบคลิปให้ เอายังไงพอใจยังแค่เนี้ยกูลบคลิปให้มึงมึงพอใจแล้วใช่ไหมเออ
เออ เออ
ก็แค่นั้นแหละอีดอกก็ไม่ต้องมีอะไรมาก
มึงจะอีดอกอะไรนักหนา
เป็นคำลงท้ายอ่ะรับไม่ได้เหรอแค่เนี้ย หรือว่ายังไง หืม
ปัญญาอ่อนอะมึงอะ
ปัญญามึงก็ไม่ได้ดีมากมายหรอกเนาะปัญญาอ่อนตั้งแต่มาช่วยแล้วเพื่อนมึงมาช่วยมึงไหมล่ะอยากจะรู้ดีเนาะทำตัวเป็นคนดีเนาะคนห่วงเยอะเนาะเออ เพจมึงเละไปหมดแล้วอีควายกูไม่ต้องทำที่อะไรเองเลยอีสัตว์กระจายไปทั่วเลยอีดอกเดี๋ยวคอยดูเถอะอีกหน่อยก็ได้มีออกสรยุทธ์ใช่อีดอกได้ออกโทรทัศน์ใช่อีสัตว์โพสต์ขายหีไปทั่วไอจีแล้วมึงอ่ะอีสัตว์ทั่วไปทั่วทั่วไอ้ทั่วไปทั่วแล้วก็อีเหี้ยมึงอ่ะกระจายกันสลับกันหมดแล้วค่ะ
พลอย อะไรนะอะไรนะพูดใหม่ดิกูฟังไม่ทัน
ฟังไม่ทันจริงเหรองั้นเอาใหม่นะช้าๆนะ
เออ
คือจะบอกว่ารูปมึงอ่ะกระจายไปทั่ว social network แล้วค่ะตอนนี้แต่กูลบให้มึงได้นะอืมก็แค่นั้นแหละถ้ามึงจบนะแต่ถ้ามึงยังด่ากับกูต่อกูก็แพ้ต่อเรื่อยๆ มึงจะไม่กลัวก็ได้กูไม่ว่ากูไม่ได้บังคับให้มึงกลัวคือกูไม่ต้องทำเหี้ยอะไรเลยเข้าใจป้ะคือกูก็บอกกับคนอื่นว่าเอ้ยมึงยังไม่จบกับกูนะคนอื่นเขาก็ปล่อยภาพปล่อยภาพปล่อยภาพมึงทำภาพมึงลงมาเรื่อยๆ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 ทำโครงทำคลิปมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยกูก็แค่นั่งไปดูนั่งไปโพสต์นั่งไปคอมเมนต์แค่นั้นเองกูไม่ต้องทำอะไรเลยกูแค่นั่งเฉยๆอืมรูปมึงก็ไปเรื่อยๆอ่ะคือมึงอยากมีอย่างนั้นปะล่ะมึงอยากมีประเด็นเสียเสียหายหายอย่างนั้นปะล่ะรูปมึงอ่ะมีกี่รูป
เราคุยกันเหรอ พี่พลอยพี่พลอยบีบีนะบีนะ
อืม อืม
มีเรื่องอะไรกันวะ
นี่มึงอยู่ที่เดียวกับมันเหรอ
เอออยู่ร้านเกมเดียวกัน
เออประเด็นก็คือว่ารู้จักคนชื่อพิมพ์เฮอร์คิวลิสไหม รู้จักปะอีบีคนพีนิดอะรู้จักปะเนี่ย
เออ รู้รู้
ก็กูจะบอกว่ากูมีเรื่องกับมัน และอีเนี่ยเสือกอะไรเอากูไปโพสต์บีมึงก็รู้ใช่ไหมว่ากูเป็นคนยังไง
เออ
ถ้าไม่มีใครมายุ่งกูก่อนกูเคยยุ่งกับใครก่อนไหม
มึงอะไม่ยอม
เออกูก็เป็นคนไม่ยอมคนไงเพราะว่ามันมายุ่งวุ่นวายไงมึงถามดิมันไม่รู้เหรอ
มึงไปมึงเดี๋ยวมึงด่ากันก่อนเลยมึงด่ากันก่อนเลย กูกินข้าวแล้ว
เออมึงเรียกมันมาก่อน
ด่าอะไรมันด่ากูอยู่ฝ่ายเดียวค่ะเว้นเรื่องกูพูดที่ไหนอะ
ไม่ด่าไม่ด่ากูไม่ด่ามึงก็ได้เอาสิมึงอยากจะคุยดีกูก็คุยดีๆกับมึงก็ได้กูไม่ด่ามึงก็ได้แล้วมึงจะคุยยังไงล่ะมึงจะเอายังไงมึงก็บอกมา
อ้าวกูก็คุยดีกับมึงแล้วเนี่ยกูได้ด่ามึงสักคำไหม
อ่ะก็เออก็เอายังไงขอเอาเอางี้แล้วกันนะ
มีแต่มึงอีดอกอีดอก
ก็คืออีคำตรงนั้นคำว่าอีดอกมันเป็นคำลงท้ายเข้าใจปะอ่า
สำหรับกูมันเป็นคำด่าสำหรับกูมันเป็นคำด่า
เป็นคำลงท้าย ก็ต้องเข้าใจก่อนปะเอองั้นคุณคุณก็น่าจะรู้นิสัยนิสัยฉันไม่ใช่เหรอ
มึงต้องดูด้วยว่าสังคมมันไม่เหมือนกัน
ใช่แต่คุณเป็นเหมือนกันแล้วมึงมายุ่งทำไมมึงก็รู้ว่ากูเป็นคนที่ด่าคนแล้วไม่ยอมหยุดง่ายๆแล้วมึงมายุ่งทำไมกูอยากจะรู้ มึงก็รู้ทั้งรู้ ว่ากูเป็นคนไม่ยอมอ่ะแล้วมึงมายุ่งทำไมกูถามมึง
สรุปมึงจะจบยังมึงจะจบยัง
ก็ถามมึงอ่ะมึงจะจบปะล่ะถ้ามึงไม่จบกูก็จะเท
กูจบแล้วมีแต่มึงด่ามาอยู่คนเดียวเนี่ย
อ่ะถ้ามึงไม่จบอ่ะกูอันนี้คือประเด็นนะกูจะพูดก่อนถ้ามึงไม่จบ
อะไรนี่คือมึงพูดเอง
อ่ะคือกูพูดเองนะกูพูดเองถ้ามึงไม่จบกูก็จะแพร่มึงไปเยอะๆอีดอกทองกูจะแบบให้คนนู้นคนนี้สร้างเฟซมึงเยอะๆแต่ถ้าจบก็คือจบอ่ะโอเคแค่นั้นแหละอืม
เออ ก็กูจบแล้วไงก็กูจบแล้วไง จบแล้วกูจบแค่นี้กูขี้เกียจคุยแล้ว
เออ
ไปลบด้วย
มึงจบแน่นะ มึงจบแน่นะ
เออเมื่อมึงก็ไปลบด้วย
เออ
ลบให้หมดลบให้หมด
อะไรนะ ค่ะเดี๋ยวกูจะลบเลยค่ะอีดอก
ลบให้หมดด้วยเดี๋ยวกูให้ไอบีเข้าไปดู
ได้